โอเคเอาละครับท่านผู้ ทุกท่านวันนี้นะท่านผู้ดูทุกท่าน
ล้างต้องรอเลยว่ารอ
วันนี้เรามาดูนี่ รีด
มันเป็นโรยไปเก็บนี้
จากเซินเจิ้นฮะรีดจากเซินเจิ้น ไม่รู้ว่าจะดีหรือเปล่านะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ นี่สั่งมาเป็นรีดอะไรวะเนี่ย เป็นหรีดคาร์บอนไฟเบอร์ มา 5Y12 อะไรก็ไม่รู้ของมัน เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันดูนี่ครับ Y125Z อ๋อ RXZ 135 RX 135เอาละโอเค ก่อนจะตรวจสอบรับนะครับ เรามา แกะก่อนนะครับ อันนี้ส่งมาจากเมืองจีนเลยนะ ใช่ป่ะมาดูดิ จากอะไรเนี่ย
นี่ไอ้
อะไรว่าเซียนจงอินดัสทรีอะไรไม่รู้ เก็บเงินปลายทาง เอาละเอามา แกะดีกว่าครับไม่รีรอไม่รอรี แกะไงวะ จะแกะด้านไหนก่อนวะเนี่ย โอ้โห แพ็คก็มาหนาแน่นมาก เอ๋ก็บอกว่าหลีดตัวนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ น่ากลัวอยู่ก็บอกว่าแตกง่ายนะ มีพี่คนหนึ่ง ที่อยู่เกาะซีเลแกบอกผมนะ มาดูว่าหลีดจากเซินเจิ้น เป็นไง เซินเจิ้นประเทศจีนนะครับผม นี่ วีฟอร์ดซะด้วยครับผม นี่มาดูวีฟอร์ด วีฟอร์ดจีนแดงครับวีฟอร์ดจีนแดง
ได้ไหมเลยว่า รถจริงเลย
มาเกาะแกะ
หรือว่ารถบ้านเลยเหรอ
นี่ ให้อะไรมาเนี่ย
อะไรอ่ะ
โอ้นี่ครับเนี่ยดู
ตายหมดเลยเหรอ ตายหมดเลยเหรอ
ถือว่าเป็นงานเรียนแบบที่ดีนะเนี่ย ดูครับดู
เดี๋ยวบ้านกูทำบ้านตู้เบี้ยกันตัวนั้น
โอ้ลีดเป็นลีด4เลยนะเนี่ย
โอ้
นี่ดูด้านไหนอะดูด้านไหน งานก็ โอเคอยู่นะงานก็โอเคอยู่
ซาร่าเสือมา
นี่ดูครับดู ดู งานก็โอเคอยู่ครับ แต่ว่าพอใส่แล้วไม่รู้ว่าจะโอเคหรือเปล่า
อยู่ที่บ้านอยู่ห้อง
by Moto
บางนั่น
Destinary
แล้วก็ ซาร่าแล้วก็กองกีตาร์นั่น4,000
โอเคนะโอเคนะ นี่ดูกล่องมาแบบโอ้
ไอ้ตัวเบิ้ลนั่นเลย
กล่องดูมาตรฐานมาก
ตัวเบิ้ล
แล้วก็มีน็อตมาให้ครับนี่น็อต
ตายก่อนในนี่ละ
แล้วก็มีสติกเกอร์นะครับ
ตัวเบิ้ลเลยเราได้4,000เรา3,000แล้วก็ซาร่านี่เราไม่แน่ใจว่าเรากี่บาท
แล้วก็มาดูครับ
แต่ว่าซื้ออยู่ตรงนี้
นี่แล้วก็มีนี่มาให้ครับผมดู
มัน
นี่ครับ
ไม่
มีประเก็น ที่ตรงรีดมาให้2อันนะครับ
ไอ้ก็บางละไม่ก็บางละมันซื้อเอง
2อัน
ไอ้ก็บางละอันไม่ป้า
น่าจะแบบนี้ ไม่รู้ใส่ตรงไหนบ้างเดี๋ยวค่อยลองใส่ดู
แต่ว่าบีเอ็มมันแต่ว่าบีเอ็มมันรุดเร็วเลยแต่ว่าเสียดาย
ก็มีอะไรมาให้เนี่ยสติกเกอร์ครับสติกเกอร์ ก็คือชุดนี้พร้อมใส่นะครับชุดนี้พร้อมใส่เลยเขาส่งมาให้นะ ซื้อมาราคา306 บาทนะ306 บาทรวมค่าส่งอะไรเรียบร้อยแล้ว
งูเลย ไม่ตาย ไม่รู้ไม่ตายเลย
นี่ดูครับ
เปลี่ยนมันเครื่องไม่ได้
ดูการทำดูการอะไรของเขานะ ผมก็ไม่เคยซื้อ Vforce ของแท้มาเหมือนกันนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเขียนภาษาอังกฤษมายังไง แต่อันนี้ก็มีภาษาอังกฤษมาเล็กน้อยครับ มาให้เราดู
อะไรเหรอ
รีดเดี๋ยว ลองไปใส่ในไอ คอนคอร์ดดูว่ามันจะดีหรือเปล่าตัวนี้
อ๋อ
ก็ถือว่าบ้านอยู่บ้าง